สวัสดีครับผม มื้อนี้มาทำอยู่ทำกินอาหารยามค่ำยามแลงมื้อนี้เนาะครับนี่ จะมาผัดกะเพราไก่บ้านครับ แล่เป็นชิ้นพอดีปากพอดีคำ จะที่ใส่ พริกหยวก กับหัวหอมใหญ่กับพริกเม็ดสุกหั่นซอยเรียบร้อยนะครับ ทำอยู่ทำกินง่ายๆตามความมักความชอบวิถีบ้านๆครับผัดกะเพราไก่บ้านครับแนวอยู่แนวกินมื้อนี้ครับผม เดี๋ยวมาทอดไข่ดาวไข่ดาวยางมะตูมครับนี่ กำลังพอดีเลยครับ สีสัน โอ้โห ยางมะตูมเหลืองอลาม โอ้เมนูยำคำ น้ำมันเหลือจากทอดไข่ดาวนี่แหละครับนี่เอามาผัดใส่พริกแกงพริกแกงก็ตำเองครับนี่ มาผัดกะเพราไก่บ้านครับ โอ้ก็จะได้กลิ่นหอมของไข่เจียวลงไปผสมน้ำครับนี่ หอมหวนกินอยู่แบบแซ่บๆกับข้าวบ้านๆมื้อนี้เนาะครับ ผัดให้พริกแกงเขาหอมๆ พอดีแล้วครับนี่ใส่ไก่บ้านหั่นซอยชิ้นพอดีปากพอดีคำ ใส่ลงไปเลย โอ้เท่านี้เพื่อไก่กำลังสุกพอดีเข้ากันกับพริกแกงครับ เติมน้ำเปล่าลงไป นิดหน่อย พอมีน้ำไว้สดไว้เซ้าเข่านะครับ โอ้ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับนี่ นี่ใส่น้ำเพิ่มอีกนิดหน่อย ปล่อยน้ำอ้อเนาะอ้อเนาะนี่ครับ พอดีพอดีครับ มาปรุงรสชาติครับนี่ใส่ผงนัวลงไป ขยายลิ้นความแซ่บนิดหน่อย ใส่น้ำมันหอยลงไปเพิ่มความแซ่บ โอ้โห โอ้น้ำมันหอยกัดเกือบจะหมดนะครับนี่ ใส่ลงไปนิดหน่อยพอได้รสชาติครับ นี่ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อย เติมด้วยน้ำตาลทรายเพิ่มความหวาน นิดหน่อย ใส่น้ำปลาเพิ่มความเค็มพอดีปากแซ่บๆนิดหน่อย โอ้ ได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับนี่ เร่งไฟเพิ่มสักหน่อยครับ ไฟอ่อนเกินไป มาชิมรสชาติครับว่าแซ่บนัวพอดีหรือยัง แจ่มๆครับผม นี่ใส่ลงไปด้วยพริกเม็ดสุกหั่นซอย พริกหยวกกับหัวหอมใหญ่ ใส่ลงไปเลย โอ้เสร็จเรียบร้อย ตามด้วยใบกะเพราเก็บสดๆจากสวน ใส่ลงไปเยอะๆเลยครับ โอ้ย ปิดไฟครับโอ้ย กลิ่นหอมชวนหิวเลยครับ ผัดกะเพราไก่บ้านครับผม เมนูง่ายๆแซ่บๆตามลิ้นตามปากตามความชอบนะครับผม พร้อมอยู่พร้อมกินครับมากินมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟน้ำกันเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้อง ของแซ่บประจำบ้านคือผัดกะเพรา จัดจัดจานจานครับผม